ครับผมก็อยู่กับ QP Shop เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Kawasaki ER6N นะครับผม หรือว่า 650cc นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2012 นะครับ โครงสี ฟ้าหรือน้ำเงินก็ได้นะครับผม น่าจะ โครงสีน้ำเงินนะครับ จากศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันก่อน ของแต่งก็มีอันดับแรกเลยน็อตไทเทนะครับผม แล้วก็ฝาครอบน็อต เรามาไล่ข้างบนกันก่อน ประกับแฮนด์ ของ Racing Boy นะครับผม RCB แล้วก็กระจกปลายแฮนด์นะครับ กระจกปลายแฮนด์แล้วก็มีวัดโวลต์ นะครับ แล้วก็แฮนด์แต่ง ให้มันเข้ากับ สีโครงรถ แล้วก็ก้านคลัตช์ แต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่ง เถิบลงมาอีกก็จะเป็น ครอบโช้คแต่งนะครับผม ครอบโช้คแต่งทรงเออริน ทำคล้ายๆกับเหมือนโช้คหัวกลับนะครับ มีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ นี่ เถิบลงมาอีกก็จะเป็นกาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำแล้วก็แต่ลม ลงมาอีกก็จะเป็น crash bar นะครับผมซ้ายขวา กันล้มกันอะไรได้นะครับผมเวลาล้มแปะ มันก็จะไม่ถูกแฟริ่งถูกฝาเครื่องเรา แล้วก็เป็น คาร์บอน ฝาถังน้ำมันนะครับ และกันลายของโดมิโน ถังดูดีนะครับผม เถิบมาอีกก็จะเป็นเบาะแต่งนะครับ นุ่มๆเลยลายคาร์บอน รูปธงชาติอิตาลี เถิบลงมาก็จะเป็น ครอบเครื่องเป็นเพียวคาร์บอนนะครับผม ซ้ายขวาเลยครอบโครงเครื่อง แล้วก็เป็นท่อ Akrapovic นะครับเสียงนุ่มๆทุ้มๆ ท้ายสั้นพับได้นะครับผมมากับไฟเลี้ยวแต่ง ชุดโซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ ยางหน้าหลังเป็นของ Continental นะครับ หลังเป็น 190/55 นะครับผม ให้มาใหญ่ๆกันเลย ข้างหน้าเป็น 120/70 นะครับ คันนี้ก็จะ เป็นระบบ ABS นะครับผมทั้งหน้าหลังเลย ชุดสีสวยนะครับ เอกสารครบโอนพรบ ปี 65 พฤศจิกายนนะครับ ยังไม่ขาดนะครับ เรามาดูหน้าปัดกัน หน้าปัดนี่ครับผมมีบอกเวลาแล้วก็เลขไมล์วิ่งเพียง 29,000 กิโลนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตกันเลย เรามาฟังเสียงกันนะครับผม เดี๋ยวต้องกำคัดแป๊บหนึ่ง 650 ตัวนี้เป็น2สูบแบบแน่นๆนะครับผม ขับไปนี่ตดปัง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 เลยนะ เรามาฟังเสียงเบิ้ลกันนิดนึง ไฟหรี่แต่งนะครับ โช้คซีลโช้คไม่มีซึมนะครับผม ทั้งซ้ายขวาไม่มีซึมนะครับ เครื่องก็แห้งๆเลย สวยครับสวยคันนี้ แต่เป็นแต่แบบแต่โข่งนะเขาเรียก ดูไฟเลี้ยวกันนะ สนใจทักเข้ามากันได้นะครับผม ในเพจ Facebook นะครับ QP Shop ภาษาอังกฤษหรือว่าใน เพจสำรองเป็นเฟซสำรองนะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับผม ชาญวิทย์มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 0832231151 นะครับผม สนใจติดต่อก็ทักเข้ามากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เรามาฟังเสียงเบิ้ลกันนิดนึงอีกสักครั้งหนึ่ง แน่นๆแน่นๆ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ